เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา นับเป็นอีกหนึ่งวันงานบุญใหญ่ ประจำเดือนสิงหาคม ที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดขึ้น และได้มีคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจากทั่วโลก ได้ร่วมกันสั่งสมบุญ สร้างบารมีในวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยในภาคเช้าผู้มีบุญได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในพิธีได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ผู้มีบุญได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หยุดนิ่ง เพื่อรองรับบุญใหญ่พิธีบูชาข้าวพระ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน และทางวัดพระธรรมกายก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน หลังจากประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ นอกจากนี้ทางวัดพระธรรมกายยังได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสมาธิโลกด้วย โดยคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อร่วมกันสร้างสันติสุขภายใน อันเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพภายนอกให้เกิดขึ้น ซึ่งทางวัดพระธรรมกายก็ได้เชิญชวนทุกท่านร่วมกันนั่งสมาธิในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพ รวมใจทำสมาธิ หนึ่งล้านคน เพื่อสร้างสันติภาพโลก และเขียนใบปวารณาบันทึกอีกด้วยค่ะ
เข้าวัดครั้งแรกก็ได้รู้จักกับบุญบูชาข้าวพระเลยค่ะ
เราจะถูกคุกคามอย่างหนัก จนไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทางท่วงที
ว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะมีเดือนละครั้งนะคะทุกอาทิตย์ต้นเดือน เราก็ตั้งแต่เข้าวัดมาเนี่ยก็
แล้วอันตราย ก็จะเกิดกับพระพุทธศาสนา
แทบจะไม่เคยขาดเลย แล้วยิ่งช่วงหลังๆก็คือว่า
อย่างเลี่ยง
ถ้าไม่มีโควิดนะคะ
ไม่ได้
คือจะไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงเดือนเดียวค่ะเพราะว่าก็ได้ฟังโอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะว่าการบูชาข้าวพระเนี่ยเป็นการบูชาข้าวพระแบบ
ดังนั้น ถึงเวลาแล้ว ที่เราชาวพุทธต้องเข้มแข็ง และรวมพลังให้เป็นหนึ่งเดียว
เข้าถึงคือเป็นการน้อมนำภัตตาหารหรืออาหารที่เรานำมาเนี่ยค่ะ
เหมือนดวงตะวัน ที่มีดวงเดียว
ไปถวายกับพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นบุญที่ใหญ่มากนะคะ
ตื่นตัวพร้อมใจกันฟื้นฟู
ก็หลวงพ่อได้เน้นย้ำว่าแม้กระทั่งเราป่วยนะคะก็ขอให้มานะคะ
กอบกู้พระพุทธศาสนา
เพราะว่าเป็นบุญที่
ในยามที่
หาทำได้ยากมากนะคะ
โลกต้องการ
แม้กระทั่งว่าทั่วโลกเนี่ย
ท้ายที่สุดนี้
คือ จะเป็นเวลาใดก็ตามอะค่ะ ทุกคนก็จะต้องตื่นมาบูชาข้าวพระโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับมหาเปรียญ
เป็นเวลาเดียวกัน
ประโยคเก้าทุกทุกรูป
เวลาธรรมกายค่ะ ก็ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ก็จะจัดสรรเวลานะคะว่า
และขออนุโมทนาบุญ
จะไม่ขาดเลยค่ะ
กับท่านเจ้าสำนักเรียน
เป็นบุญที่ขาดไม่ได้แล้วก็ต้องมาทุกเดือนแล้วก็มาร่วมทุกครั้ง
ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุน ทุกทุกท่าน
เวลานั่งธรรมะไปพร้อมๆกับหมู่คณะด้วยกันเนี่ย
ทุกทุกฝ่าย
ก็จะมีพลังนะคะ
ทุกทุก
เป็นความสุข
แผนก
เป็น เวลาเรายิ่งมาเติมบุญเรื่อยๆเนี่ยค่ะความสำเร็จในชีวิตเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะคิดอะไรก็จะสำเร็จได้แบบง่ายๆค่ะ
ก็ขยับขึ้นมาข้างหน้าได้เนาะ
บุญบูชาข้าวพระเนี่ยเป็นบุญที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นบุญที่หาทำได้ยากค่ะ
ข้างหน้ามี ที่ว่างเนาะเดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจ
การมาบังเกิดขึ้นของมหาปูชนียาจารย์ของเรานะคะทำให้เราได้สร้างบุญนี้ค่ะ
คุณครูนะครับก็เป็นตัวแทนมานะครับ ตัวแทนคุณครูจากใต้นะครับก็
จะว่าไปแล้วเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยมีแค่เพียงหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
มานั่งข้างหน้าได้เลยนะครับมานั่งข้างหน้าได้เลย นะครับ นี่
ดังนั้นมันเป็นบุญสำคัญมากๆที่โดยส่วนตัวให้ความสำคัญมากๆในการมาร่วมงานค่ะ
อาสนะข้างหน้านะครับก็สามารถหานั่งได้เลยนะครับแต่ที่อยู่ข้างหลังเนาะ
ในหนึ่งปีเนี่ยก็จะมีเพียงแค่สิบสองครั้งเท่านั้นเอง
ขยับขึ้นมาเลยครับ
ก็โดยส่วนตัวจะไม่พยายามที่จะขาดบุญนี้เลย
นี่ก็บุญของเรานะครับต้องบอกว่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทุกๆครั้งที่เราได้มาทำบุญบูชาข้าวพระก็จะทำให้เราเนี่ยได้มีกำลังใจ
การที่เราได้ให้กำลังใจ
กลับไปทบทวนตัวเองกลับไปสร้างความดีได้มาเจอกัลยาณมิตรที่วัดคอยมาแนะนำบุญซึ่งกันและกันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีพลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมียิ่งขึ้นไปค่ะ
คุณครูใต้อีก ก็ถือว่าเป็นบุญของเราอีกบุญหนึ่งเนาะ นะครับ เพราะว่าคุณครูใต้ท่านก็ เอาชีวิตเป็นเดิมพันจริงๆนะครับ
ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะอย่าลืมค่ะทุกๆเดือนอยากให้มาร่วมบูชาข้าวพระด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
บางท่านนี่ ออกจากบ้านถนนเส้นหนึ่งนะครับ กลับบ้านไปอีกถนนเส้นหนึ่งครับ